สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เป็น โรงงาน ไม้เก่านะครับทำเกี่ยวกับซุ้มศาลา บ้านนอกดาวนะครับนี่ ดิ่ง ศาลาซิ่งนะครับสนใจก็ อยากทำแบบไหนก็ทำได้นะครับสั่งแบบไหน ตามออเดอร์เลยนะครับนี่ แล้วก็จะมีโรงงาน ในอัด อิฐบล็อกนะครับ ธุรกิจ เนี่ยโอ้ ไม้เก่าทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ไม้นะครับ ไม้เก่า ครับ ไม้เก่าแท้นะครับ เนี่ย สนใจนะครับ ทำ บ้านนอกดาวนะครับหรือซุ้มศาลาพักร้อนนะครับ นี่ ก็จะมี มาเตรียมไว้ นี่เขาออกไปแล้วสองหลังนะครับ นี่กำลัง ทำอีกนะครับ เป็นบ้านไม้เก่านะครับ ก็ มา ดัดแปลงนะครับเป็นซุ้ม ครับหรือว่า สนใจนะครับอิฐบล็อกครับนี่ ทาง เสี่ยดิ่งศาลาเขาก็ มีให้ บริการนะครับนี่ ราคากันเองนะครับ นี่ สนใจติดต่อนี่ครับ ติดถนนใหญ่นะครับ เอ่อ เส้น ชัยภูมิ กรุงเทพนะครับถนนใหญ่เลยนะครับ ตรงข้ามกับเด่นดาวรีสอร์ทนะครับ เอ ตรงข้ามนี้เลยนะครับ สนใจก็ สั่งได้นะครับจะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ จะเป็นซุ้มศาลานะครับ หรือ เป็นบ้านนะครับ ก็ สั่งได้นะครับนี่ มีไม้พร้อมนะครับ นี่เขาเพิ่งออกไปบ้านน็อกดาวน์สองหลังนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ สวัสดีครับ